สวัสดีครับ ปั๊มน้ำทำงานตัดต่อถี่นะครับ แรงดันน้ำไม่สม่ำเสมอนะครับ ถอดปลั๊กครับ ปิดวาล์วน้ำเข้า ลดแรงดันออกจากตัวปั๊มนะครับ ลดแรงดันเสร็จเรียบร้อยปิดวาล์วน้ำออกนะครับ ยกฝาครอบขึ้นเลยครับ ถ้าตัวนี้ล็อกไว้ก็ขันสกรูล็อก ออกก่อนนะครับ ค่อยยกฝานะครับ แรงดันไดอะแฟรมน่าจะเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนถังแรงดันกันครับ เรามาเช็คถังแรงดันไดอะแฟรมกันนะครับ โอเคครับ ถ้าแบบนี้เสียนะครับ แหย่เข้าไปได้ลึกนะครับ ถ้าไม่เสียจะเข้าไปประมาณนิ้วนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เพราะว่า ถุงลมข้างในเสียแล้วนะครับ ถ้าไม่เสียก็อาจจะ สภาพไม่ดีแล้วครับ ถ้าเราทำจุกเติมลมนะครับทำจุกเติมลม ทำได้นะครับ ถ้าทำแต่ว่าแนะนำให้เปลี่ยนใหม่จะดีกว่าครับ ถ้าเติมลมเข้าไปแล้ว ถ้าถุงข้างในเสียก็กักลมไม่อยู่ อาการก็จะเปลี่ยนอีกนะครับ เรามาเช็ค ถัง ไนโตรเจนนะครับ หรือว่าถังแรงดันไดอะแฟรมตัวนี้นะครับ เช็คของใหม่นะครับ จะยัดเข้าไป ได้ประมาณนี้นะครับ จะเข้าไม่ลึกนะครับ โอเคครับ นี่คือตัวใหม่นะครับ ตัวที่ไม่เสียนะครับ อันนี้ตัวเก่านะครับ ยัดเข้าลึกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเช็คตัว pressure switch ให้เจ้าของด้วยนะครับ เพราะว่า อาการที่แจ้งมาคือไม่ทำงานนะครับ เช็คดูหน้า contact ก็โอเคนะครับ ถ้าไม่ทำงานถ้าหน้า contact ไม่ดีหรือหน้า contact เสียก็ ต้องเปลี่ยน pressure switch ด้วยนะครับ ไม่ทำงานก็น่าจะเกิดจาก ตัดต่อบ่อยทำงานถี่นะครับ ก็เลย มอเตอร์ร้อนมอเตอร์ร้อนก็ thermofuse หรือเทอร์โมสตัต อาจจะตัดไปนะครับ เพราะว่าเจ้าของบอกว่ามีกลิ่น ไม่ไหม้ด้วยครับ เมื่อมอเตอร์ร้อนพวกน้ำยาวานิชนะครับ ก็อาจจะ โดน ความร้อนแล้วก็อาจจะส่งกลิ่นนะครับ ครับแล้ว contact ตัดต่อบ่อยก็จะมี การ arc บ่อยนะครับ ก็จะมีกลิ่นไหม้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะฉีดน้ำยาล้างหน้า contact ให้ด้วยนะครับ หน้า contact หรือว่า หน้าสัมผัสยังดีอยู่ครับ เราเอาถังตัวใหม่นะครับ ไปใส่ตัวปั๊มกันนะครับ การใส่ไม่ต้องพันเกลียวนะครับ เดี๋ยวพันเกลียว ทำให้เกลียวหนานะครับ ตัวนี้อาจจะแตกได้นะครับ โดยเฉพาะของมิตซูนะครับ ถ้าพันเกลียวแล้ว ตัวนี้อาจแตกได้เลยครับ มีลูกยางนะครับ ไม่ต้องพันเกลียวนะครับ โอเคครับ ใช้มือหมุนก็พอครับ แต่อย่าให้รั่วซึมออกมาตรงเกลียวนะครับ มือหมุนตึงๆนะครับ โอเคครับ เรามาลองกันเลยครับ เปิดวาล์วน้ำเข้า เสียบปลั๊กได้เลยครับ โอเคครับ เปิดวาล์วน้ำออก แล้วก็ไปลองที่ก๊อก ลองเปิดก๊อกกันครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทำความสะอาดปลายก๊อกด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนออกมาทำความสะอาดนะครับ ครับ ฟังเสียงปั๊มก็ยาวขึ้นนะครับ